สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้ายไม้สัก งานเคลือบสีวอลนัทนะครับ ใส่ชุด pcp หลอด 32 มิล เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่นะครับ พร้อมแกะลายกันลื่นหน้าหลังครอบแกะรูสีดำนะครับ อันนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ รองแก้มสองข้าง ยิงได้ทั้งมือซ้ายมือขวานะครับ ไม้สักลายสวยๆเลยครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ ท่านใดที่ดูคลิปจากใน YouTube ก็ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับ มีทรงให้เลือกเยอะนะครับ ลองทักมาสอบถามก่อนได้นะครับ ราคาเบาๆเหมือนเดิมครับ
Niggas in my grill tryna phase me.